เอาให้ชัด เขาช่องรสแท้ กาแฟไทย สักวันสองมาเว็บไซต์ OnlyFans นะครับที่กลุ่มน้องๆเยาวชนวัยรุ่นเนี่ยเขารู้จักกันเป็นอย่างนี้แล้วล่ะมันค่อนข้างโด่งดังในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา มีน้องไข่เน่าคนหนึ่งที่ถูกจับกุมตัวไป แล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ถึงกระบวนการในการจับกุมตัวด้วยทีนี้ คำถามก็คือว่าณเวลานี้เนี่ยมันถึงเวลาแล้วหรือยังนะครับที่สังคมไทยนั้นจะต้องทำความเข้าใจกันหรือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองยังกังวลอยู่เนี่ยเข้าใจแต่ว่าถึงเวลาที่จะต้องทำความเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงไปของเทคโนโลยีหรือว่าโลกใบนี้แล้วหรือไม่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับติดตามจากรายการพิเศษชิ้นนี้จากคุณชยุทธนาถนันดีครับ
นี่คือศาลออกหมายจับแล้วนะครับ
โลกออนไลน์แหล่งรวมสื่อมากมายหลายรูปแบบที่ให้คนทั้งโลกได้ปรับตัวตาม ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ TikToker หรือ content creator แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับเว็บไซต์ที่มียอดผู้ใช้งานมากกว่า 130 ล้านคนทั่วโลก อย่าง Sex Creator ใน OnlyFans
OnlyFans เว็บไซต์สำหรับอัปโหลดวิดีโอคลิปส่วนตัวกำลังถูกพูดถึงอย่างหนาหู เมื่อพื้นที่ของเว็บไซต์เต็มไปด้วยวิดีโอลามกจำนวนมาก จนนำมาสู่การจับกุมเจ้าของคอนเทนต์ชื่อดัง ในข้อหาผลิตสื่อลามก และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ กลายเป็นคำถามตามมาว่า OnlyFans เปิดกว้างมากพอสำหรับคนไทยแล้วหรือยัง หนึ่งในปัจจัยที่ทำให้หลายคนเลือกที่จะเปิดเผยเรือนร่างผ่านสาธารณะ อาจจะมีทั้งรสนิยมส่วนตัว ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป รวมไปถึงการสร้างรายได้ กระทั่งต่อยอดเป็นอาชีพ หากแต่ข้อจำกัดด้านศีลธรรมทำให้สังคมไทยยังยากที่จะเปิดใจยอมรับ
อย่างผมได้เงินปียังไม่ถึงปีเลยได้เงินเป็นล้านอย่างเงี้ย ถ้าสมมติกฎหมายไทยออกมา support แล้วเรามาคุยกันว่าเราแบบ มีอะไรมา support คนเหล่านี้ได้บ้างหรือเราที่ทำงานเนี่ย support อะไรรัฐได้บ้างอะไรเงี้ย มันก็คงจะดีครับเราควรจะเริ่ม ปรับตั้งแต่ การสอนได้แล้วอะไรเงี้ยศีลธรรมหรืออะไรเงี้ยมันทำให้กรอบของกฎหมายครับโดนบีบไปด้วย
ข้อมูลย้อนหลัง 5 ปีของสสส.บอกว่าแม้จะมีการปิดกั้นสื่อลามกในอินเทอร์เน็ต ก็ไม่ได้ทำให้ตัวเลขในคดีข่มขืนลดลง หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเด็กและวัยรุ่น บอกว่าความเสี่ยงจากการเรียนรู้ไม่เท่าทันสื่อนำไปสู่การถูกล่อลวง เป็นสิ่งสำคัญที่ครอบครัว ผู้ปกครองต้องเร่งทำความเข้าใจมากกว่าการปิดกั้นเว็บไซต์
ความเสี่ยงและการล่อแหลม การรู้ไม่เท่าทัน โอกาสโดนล่อลวง การเป็นต้นแบบ ถ้ามีการเตรียมความพร้อมพวกนี้ดีๆ กระบวนการจัดการดีๆ ถึงตรงนั้นค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะเป็น มุมที่ในความคิดเห็นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับแต่บ้านเรามันไม่ใช่อ่ะ ทุกอย่างมันเป็นเทาๆ ที่มันสามารถที่จะเข้าถึงในต่างๆเหล่านี้ได้
ขณะที่พระมหาไพรวัลย์ให้ความเห็นว่าศีลธรรมกับความเป็นจริงนั้นมักย้อนแย้งกัน ประโยคที่บอกว่า
ต้องมาเอาแล้ว
เมืองไทยเมืองพุทธอาจจะเป็นสิ่งที่คลาดเคลื่อน
คุยกัน คุยกันผ่านอะไรสักอย่าง
ทำให้สังคมยังไม่พร้อมจะเปิดกว้างเรื่องเพศ
แต่มาว่าเราต้องสอนคนที่ว่าเด็กรุ่นใหม่สอนให้คุณแล้วเขารู้จักคิด ให้เขาเห็นโทษแต่ให้เขาคิดด้วยตัวเขาเองเนี่ยเราว่าประเทศไทยมีการให้การบริการทางเพศไม่ได้ มันผิดศีลธรรมแต่คุณไปคลองหลอดที่คุณเลี้ยวไปที่เลี้ยวซ้ายอ่ะอันนั้นคืออะไรคุณไม่สนใจคุณไม่เอาประเด็นปัญหาพวกนี้ขึ้นมาพูดอย่างเปิดเผยและทำให้มันเป็นเรื่องที่ มันถูกต้องแต่มาว่าเวลาพูดถึงศีลธรรมมันต้องแยกให้ชัด
แม้เทคโนโลยีการสื่อสารจะพัฒนาไปไกลแค่ไหน แต่เมื่อกฎหมาย ศีลธรรม และความเป็นจริง ยังไม่สามารถหาจุดตรงกลางร่วมกันได้ เนื้อหาบนเว็บไซต์ที่มีความล่อแหลม ดูเหมือนจะยังคงเป็นเรื่องผิดกฎหมายในบ้านเรา ไปอีกสักระยะใหญ่ ท่ามกลางกระแสความคิดและยุคสมัยที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป
ลานชปกรณ์รามสันเทียถ่ายภาพ ชยุทธนาถนันดี ทีมข่าวช่องวัน รายงาน
ขอบคุณน้องชยุทธนาถอย่างยิ่งกับรายงานพิเศษชิ้นนี้นะครับคุณผู้ชมมันมีภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฝนตกลงมาที่สภาหลายครั้งหลายคราแต่เบื้องลึกเบื้องหลัง ผมพาไปเจาะเรื่องนี้ว่าที่สภาหลังจากสร้างเสร็จส่งมอบเรียบร้อยตรวจรับเรียบร้อยมันไม่ได้มีเพียงแค่น้ำท่วมแบบนี้แต่มีอะไรมากกว่านั้นเนี่ยเจาะลึกเอาให้ชัดกันครับ
น้ำรั่วทั่วทั้งอาคารเวลาฝนตกรวมทั้งสิ้นกี่จุด ก่อสร้างเสร็จสิ้นตามกฎหมายหรือไม่ จ้างบริษัทผู้รับเหมาช่วงผิดสัญญาหรือไม่ คุ้มมาตรฐานกับเงินจำนวน 12,280 ล้านบาทหรือไม่
คุณผู้ชมวันนี้ภาพสักมันตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละจริงๆเกิดตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วมีเจ้าหน้าที่เนี่ยส่งคลิปนี้มาให้ผมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูพร้อมกันเผื่อใครที่ยังไม่เห็นนะครับปรากฏว่ามันมีห้องโถงสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาฝั่งวุฒิสภานะแล้วดูนะครับมีเจ้าหน้าที่เขาเข้ามาทำงานช่วงที่เป็นสมัยประชุมแต่ว่าน้ำเนี่ยมันไหลลงมาเห็นไหมจอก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 อย่างนี้เลยได้ยินเสียงมันเสียงน้ำนะครับไม่ใช่น้ำตกนะ ไหลลงมาอย่างนี้เลยครับเนี่ยครับ คุณสุภเกียรติเนี่ยถ่ายภาพคลิปนี้เอาไว้ได้แล้วไหลลงมาด้านล่างท่วมเจิ่งนองมาแบบนี้ ล่าสุดผมมีโอกาสสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิเนี่ย ด้านบนเนี่ยตัวดาดฟ้าข้างบนเนี่ยท่อมันรั่ว เสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาฝนตกหนักๆแล้วมันสะสมมันก็ไหลลงมาตามท่อตรงนี้แล้วก็ลงมาที่ชั้น1ชั้นล่างนี่คือชั้น1เลย แล้วเมื่อสักครู่ช่วงหัวค่ำผมไปที่สภามานี่คือร่องรอยเห็นไหมครับนี่คือร่องรอยเห็นไหมมันเป็นรอยน้ำอย่างนี้เลยนะมันร่องรอยที่เห็นว่ามีโครงมีคราบแบบนี้อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ เหตุการณ์นี้ก็สร้างความ รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรผมที่ผมชี้เนี่ยตรงนี้เป๊ะเลย ปรากฏว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์วันนี้คุณวัชระเพชรทองนะครับอดีตสส ก็ตามตรวจสอบเรื่องนี้ก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปแถลงข่าวที่สภาแล้วก็เอาไอ้กระป๋องที่ถือน้ำเนี่ยไปยื่นเรื่องเหมือนกับประชดนะครับกระป๋องรองน้ำเนี่ยไปให้กับท่านเลขาธิการสภาแล้วก็ให้เขาแล้วก็ยื่นเรื่องการตรวจสอบแต่ไม่ได้ตรวจสอบแค่เรื่องนี้ตรวจสอบเรื่องงงเรื่องอะไรต่างๆก็ว่ากันไป
ปีนี้นะครับ 20บาทจากล้าน 20 บาท
อันนั้นเป็นเรื่องเชิงลึกเดี๋ยวต้องใช้เวลาสักพักใหญ่
มอบให้กับคุณพรทิพย์เพชรเจริญ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ทีนี้
ไม่รับ
คำถามคือว่ามันไม่ได้เกิดเพียงแค่ครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหมผมให้คุณผู้ชมย้อนดูนิดหนึ่งนะครับ
ICT 3,351 นายวัชระเพชรทอง
สัก 2-3 ปีที่ผ่านมาหลังจากที่สภาใหม่เริ่มบังคับใช้ไปแล้วเนี่ยลองดูนะ เมื่อตอน 13 สิงหาคม 63 น้ำรั่วจากฝ้าเพดานหลายจุดนั่นครั้งหนึ่ง 1 กันยา 63 คือปีที่แล้วครับน้ำรั่วชั้น 7 เข้าไปในลิฟต์แล้วก็บริเวณพื้นด้วย แล้วก็ 19 กันยา 64 นะน้ำรั่วเข้าห้องโถงชั้น 1 ที่วันนี้ด้วยเนี่ยวัน 2 วันนี้นี่นะครับนี่คือล่าสุดเลย ที่ปรากฏว่า อันนี้คือปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้น ผมเนี่ยเคยประจำอยู่ที่รัฐสภาอู่ทองในเก่าแก่ 30-40 ปีไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลยนะครับ แต่อยากจะเปรียบเทียบ ผมมีโอกาสไปพูดคุยกับแหล่งข่าวท่านหนึ่งซึ่งบอกไม่ได้เลยบอกได้เพียงแค่ว่าเคยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ประจำที่สภามา 15 ปี ผมอยู่แกมา 10 ปีครับจนแกเกษียณออกไปแล้ว แต่แกยังเข้าออกบ้างตามเป็นผู้ช่วยสสบ้างแบบนี้ ผมอยากให้ฟังว่าระยะเวลาที่ผ่านมาที่แกเข้าออกสภาเนี่ยแกไปเห็นอะไรผิดปกติบ้าง ไอ้น้ำที่มันท่วมมันท่วมแบบนี้ทุกครั้งจริงไหมหรือนอกเหนือจากน้ำท่วมแกไปเจออะไรอีกหรือเปล่าลองฟังบางช่วงดูแล้วอาจจะตกใจครับ
เยอะอะไม่นั่นเช่นรอยรั่วน้ำเนี่ยแน่นอน 100% อย่างคุณอาร์ตเห็นที่กรีดกระจกเล็กๆไหมผมต้องใช้ที่กรีดยาวๆใหญ่ๆไปกรีดตามพื้นน่ะ
ที่ไหนพี่ทำตรงไหน
หน้าสภานั้นทั้งหน้าตึกสวหน้าตึกสส ทั้งนั้นน่ะก็โดน
อ๋อเหรอ
คุณตกเมื่อไหร่คุณก็คอยจ้องว่าตรงนั้นเป็นแอ่งเป็นอะไรอยู่แล้ว
เป็นแอ่งเงี้ยเหรอพี่
ทุกเยอะนะ
น้ำมันรั่วตลอดเลยเหรอ
ก็ฝนตกนะมันก็จะขังอยู่
เลยฮะ
ต้องคอย ว่าคุณนัทต้องไปดูตอนเวลาที่ฝนมันตกอ่ะ คุณมองไปก็เหมือนจะเป็นน้ำตกลงมา มันมีอะไรเยอะแยะนะไม่ใช่เฉพาะน้ำขังนะ ว่ามันมีอะไรเยอะกว่านี้นะ อย่างเลยวันที่เช่น เสาไฟฟ้าก็ได้
ทำไม
มันเป็น เสาไฟฟ้ามันเป็นเสา เขาสั่งกับเตนเลสแล้วคุณไปเอาเหล็กมา
โอ้เหรอ
แล้วคุณไปทาสีแบบอย่างนั้นมา คุณไปทาสีแบบหลอกตาคนอ่ะ แล้วคนก็เข้าไปตรวจสอบแล้วก็มันไม่ใช่สเตนเลส มันไม่ใช่สเตนเลส
เดี๋ยวหมายถึงว่าสั่งสแตนเลสมาสั่งสแตนเลส
สเตนเลสหรือปีเนียมเนี่ยสแตนเลสก็ได้ปีเนียมด้วยที่มันอยู่กลางถนนกลางอะไรนี่ที่มันอยู่ทนทานกว่าเหล็กอ่ะ
ที่เป็นเสาไฟข้างในสภาเหรอฮะ
เป็นเสา
ข้างใน
รอบนอก
ข้างนอกเป็นเหล็กทาสี
พี่รู้ได้ไง
ก็ผมไปเดินตรวจสอบเขามาใช่
โอ้เหรอ
ผมไม่
นี่คือแค่บางช่วงครับบางช่วงมีหลายเรื่องที่อยู่ระหว่างการส่งเรื่องไปตรวจสอบอยู่ด้วยรวมถึงเรื่องน้ำรั่วด้วยเดี๋ยวมีการนำเรื่องเข้าคณะกรรมาธิการกิจการสภามีหลายเรื่องครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะตามเจาะลึกเรื่องนี้ให้เบื้องหลังมีอีกเยอะเลยทีเดียวพักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมายังคงเกาะติดการเมืองนะครับวันนี้คุณรุ้งปนัสยาหนึ่งในแกนนำมวลชนราษฎรถูกจับกุมตัวไปและล่าสุดนั้นปล่อยตัวแล้วแต่เบื้องลึกเบื้องหลังคืออะไรกันแน่ติดตามช่วงหน้าครับ เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ